บรรยากาศทำบุญครับ นี่ก็มีบุญอยู่ที่บ้านอยู่ วันนี้ก็ไอ้ต่ออายุนะครับ ให้พ่อกับแม่นะครับ ก็มีการแจกทาน แล้วก็นี่มีเจรียงเทิดไทยเนตรนางครับมา นี่ก็ครึกครื้นครับ
បានទេ
ก็
សូមឲ្យម៉ែជួយរួមកុំឲ្យ ដៃ ម៉ែខិនមានអាយុវែងវែងខ្លួន
<laughs> ก็แจกนะครับ แจกทาน
អោយក៏ទេម៉ែលៀនដៃសាំយំណាលៀនដៃខាងជួយរួមឲ្យត្រូវមើលរយ
สนุกสนานกันครับ ก็ปกติจะจ้างพวกดนตรีพวกอะไรมาเล่น แต่อันนี้จ้างเจรียง <laughs> โอ้ นี่พ่อใหญ่
ប្រាប់តង់យាយក៏ប្រាប់
นี่ก็เลยเอาเจรียงครับมาให้คนแก่คนเฒ่าได้ย้อนยุค ย้อนยุค นี่ก็ทำบุญช่วงเช้าก็พระสงฆ์ทำพิธีเสร็จ อันนี้ก็ทำพิธีเสร็จก็นี่ให้ดูเจรียงต่อ นี่ก็แจกทานครับ แจกทุกคน ใครที่มาก็ได้บุญได้กุศลด้วยกันทั้งนั้น นี่คุณแม่แกก็แจกข้าวสาร แจกผ้าถุง แจกเงิน ไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็ก คนแก่คนเฒ่าได้กันหมดครับ เฮ้ย สวัสดี ตะเปลือยบ้านกี่เลย
បានប្រាប់គុណម្ដាយ បានប្រាប់
อันนี้เทิดไทยกับเนตรนางนะครับ ของไพโรจน์ซาวด์ นี่เราก็ครึกครื้นสนุกสนานครับ งานนี้มีแต่ให้ครับ ทำบุญครับ
ថាយកក្រសែអុយមកទឿន ឲ្យសឿងម៉ែសន យកទូកនេះបានប្រាប់ម្ដាយឲ្យពូកក្រសែ រតនៈទាំងបី នេះបានប្រាប់តាប្រាប់យាយ ក្រសែដែលទឿនម៉ែមិនអោយម៉ត់អាយុ គឺក្រសែព្រះរតនត្រ័យទាំងបី ពុទ្ធំ អាយុជីវិតំ យាវនិព្វានំ
สืบ สืบให้ทุกคนไป
ធម្មំ អាយុជីវិតំ យាវនិព្វានំ សរណំ គច្ឆាមិ សង្ឃំ អាយុជីវិតំ យាវនិព្វានំ សរណំ
บอย เอาจานมาใส่นี่เร็ว โอ้ย โอ้ เอาจานมา เฮ้ย ไปเอาจานมา ไอ้สองคน เร็ว ไปเอาจานมาให้พี่โอ
เนี่ย នៅនងកូនឪនៅដងចៅ ពុទ្ធខាងអាយុជីវិតាំង យាវនិព្វានំ
เดี๋ยวเอาจานมาใส่นะครับ ของบวงสรวง ใส่ไป ยกมาทางนี้
ธัมมัง อายุ ជីវិតាំង ម៉ែ
ដាក់จาน ยัง เดี๋ยวเขาใส่จานให้
เพื่อนทางเอาไม่บาน នៅប្រជុំនងខាងព្រៀងថរ សង្ឃាំ អាយុ ជីវិតាំង យាវនិព្វានំ សរណំ គច្ឆាមិ ម៉ែនៅឪ កូននៅទួញជិបនងអយនៅនងកូន នងចៅបានជិបនងប្រសងបងខាងនៅគ្រីហើយ
เอาจากนู้นด้วย เอาออกจากนู้นด้วยเงินน่ะ
បានប្រាប់មានសន្តាននៅនេណា ថ្ងៃនេះកូនគឺទៅបនចាក់ឲ្យម៉ែ ចាក់លែតាទៀន ចាក់លែតាយោង យោងមិនអោយម៉ែទៅណា យោងមិនអោយឪទៅណា បានជាជិបនឹងបវរពុទ្ធសាសនា តបានជីវិតម៉ែមិនបាយស្រាយ
เออ เก็บเอาไว้แก
ចាត់តែឲ្យសឿងម៉ែសនមិនបានស្ដាយទ្រព្យសម្បត្តិម៉ែក៏មាន
ของตาเหรอมั้ง ถามแก
កើតមកមិនមានក្រមិនមានយ៉ា ហើយគឺមីចន
ก็ถามแกว่าถุงแกไหม
ម៉ែសៀសលៈទ្រព្យធនក៏ចេះតាមមានទេបាន ប្រាប់ចៅภาพក្រាប ចៅអានចាក់ចាក់ ប្រែថាទួញតែចាក់ប្រែថាយោងប្រាប់នាងធំពងនងថា យ៉ាងណាតនរតាំងណាក់ណាយូន យាយតាថាតនរតាំងណាក់ណាយូន យាយតាតាចាប់ម៉ែកូនណាក៏ប្រាប់តាទីមនង ទីមនង សន្តិមនង
นี่ครับ สนุกสนานครับ บรรยากาศครับ ก็ทำบุญครับ ถือว่าแจกทาน แล้วก็มีแต่ให้ครับงานนี้ นี่ ขอบคุณครับทุกท่านที่มาร่วมในงานบุญในครั้งนี้ นี่พ่อกับแม่แกชอบทำบุญครับ แกจะทำตลอด
នៅ
นู่ของยาย สนุกสนานกันทั่วหน้าครับ ก็ได้รับของขวัญของชำร่วยไปคน
ថ្ងៃនេះเจ้าภาพសារណាមិនស្រួល ក៏ឲ្យចុះស្រួលតែเจ้าภาพប៉ុណ្ណោះក៏ភូមិចាត់ហើយ។ អូ នេះจะបានលើកមកឆ្លងឆ្លើយ ប្រាប់មកដល់ភូមិខាងនៅម្ដាយ បច្ចៈមាននៅបីយ៉ាង អូ លើកមកវាយបានតាមគុំនេះបានប្រាប់មកឲ្យសំណងតែខាងមានព្រមបានលើកមកដល់ជូនសាប្រកាស ឃោសនាប្រាប់បងយាយតងតាប្រាប់ ឲ្យសឿងណៃសននេះបានយាយមើលឲ្យណែនតែឆាក់មានបីយ៉ាង តែឆាក់តាយោ ពីរឆាក់បកស្បែកតសម្រេចចូលគោ បីនេះឯងដល់គេហៅតែឆាក់ធំគឺឆាក់ផ្លូវ8
เฮ้ย สวัสดี
ឆាក់ពីកណាលអាគ្រៀនលើតា យាយប្រាប់ក្លៃក្លៃតាម តងតាមដែលកតេងត្រង់តែប្រាប់មកเจ้าภาพเจ้าหา ឆាក់
มาแล้ว มาแล้ว
โมยឆាក់តអាយុពីឆាក់បកស្បែកតសម្រេចចូលគោ បីនេះនៅថាឆាក់ផ្លូវ8 កណែងក្លៃក្លៃក៏ប្រាប់ ក្លៃក្លៃអាណិតគុណតា គុណយាយគុណចាំស្ដាប់មកយូរហើយ មកយូរហើយ មកយូរហើយ
แจก แจกอย่างเดียว วันนี้แจกอย่างเดียว แจกไม่อั้น นี่ นี่ แจ๋วครับ นี่ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก ขอให้แม่อายุมั่นขวัญยืน อยู่กับลูกกับหลานนะครับ บุญกุศลอันใดที่แม่อยากทำก็ให้ประสบความสำเร็จ นี่ลูกหลานก็จะช่วยซัพพอร์ตนะครับ นี่บรรยากาศครับ ถือว่าแกก็แก่มากแล้วนะครับ ก็ความสุขบั้นปลายของแกก็อยากทำอะไรก็ทำนะ นี่ก็มัดไว้ว่าของตาในของยาย ก็ร่วมกันนั่นแหละ ให้ยายทั้งหมดนั่นแหละ เออ เก็บไว้ก่อน นี่บรรยากาศครับ ฝากดูนะครับ แล้วก็ทำบุญครับ วันนี้ทำที่บ้าน ก็ไม่ได้ไปร่วมในงานบุญที่สุรินทร์เขา เพราะว่าติดงานของเราอยู่นี่ครับ เอา ก็บุญเหมือนกันครับ สวัสดีครับผม